สวัสดีค่ะ วันนี้ ครบกำหนด 3 อาทิตย์แล้วต้องเอาอาหารไปให้แมวที่สวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะร้านอาหารกันค่ะ มาแล้วนะคะ ของเยอะเลย เลือกซื้อเลย วันนี้อาหารเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย ครับ มีอะไรดีเนาะ นี่ก็ชอบ ค่ะเดี๋ยวขอตัวแวะดูอาหารนิดนึงนะคะ
สองเดียวนะ
ใช่ทรายแมวด้วยนะคะ
86600
ซื้อ ทรายแมวสีนะทรายแมว
139 4ถุง
ค่ะ โหเจออะไรเนี่ยเจอเจ้าทิน ไปเลยขอทางละ แล้วนะคะ ถึงแล้วเดี๋ยวเราเอาของไปให้นะคะ มีอะไรบ้าง แอปเปิลอยู่ไหนเอ่ย นี่ อยู่ไหมเอ่ย อยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ได้น้องใหม่มา
กำลังน่ารักได้น้องใหม่มา
สมาชิกใหม่
ค่ะ กินเก่งกินเก่งขี้ขู่ขี้อ้อน
โอ้เดี๋ยวพลานเขาจะงอนนะ
ไม่เป็นไรครับเลี้ยงแบบรักกันเลยอยู่ด้วยกันเลยไม่งอนครับให้ไปด้วยกัน
ดำ
ได้แล้ว
ซึ่งเป็นเพื่อนน้องลายอยู่ในสวนนะคะตัวนี้ไม่ใช่ลูก ตัวนี้ไม่ใช่ลูกนะคะนี่เอาขนมมาให้นะลูกนะ
<laughs> พี่น้องกันกับตัวลาย
เอาขนมมาให้นะไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีค่ะไม่ต้องหนี
เนี่ยเขาจะนอนอย่างเงี้ยเขาแหละ
อ่ะนอนนอนไม่กวนไม่กวนแล้วนะ
เนี่ยที่นอนเขาที่นอน
แค่ทักทายไม่กวนแล้วนะลูกไม่กวนแล้วนะคะ
เออโอเค บ่นบ่น
ไม่กวนละไม่กวนละไม่กวน โอ้ยนอนบนที่นอนสบายเลย
ใช่ละลายไปไหนอะป๋า
หืม
วิ่งไปไหน
หืม ไม่กวนแล้วโอ้ยเด็กขี้เกียจใหญ่เลย หืม ว่าไงว่าไงหืม หืมแล
เออ้เรียกก็ไม่ยอมเออดูจุ๊บจุ๊บกัน
วมาแล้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 วไอ้ มาแล้วจุ๊บจุ๊บ
อืมหวง
มาแล้วน้องลาย
ลายลายนะหวงไอ้ดำมาก
หืม อันนี้เอาขนมมาให้อีกนะหืม
อืม
เอาขนมมาให้อีกโอ้แมวดำนำโชค แมวดำนำโชคจริงๆเลยค่ะ
ม้วนม้วน
หืม หืม มีความสุขกันจริงๆเลยเนาะ แมวดำนำโชคจริงๆเลยค่ะ
ม้วนม้วน
หืม หืม มีความสุขกันจริงๆเลยเนาะ หืม มีความสุขมากเลย
กินกินแล้วนั่นแหละที่นอนเขา
น้องลาย
ที่เขาจะเปิดพัดลมทิ้งไว้ให้ก็จะพากันนอนสองตัวเก็บที่ของเขา ไอ้ตัวนึงก็จะแยกกันในห้องน้ำมั่งห้องน้ำสวน
ก็ที่ดูมาแมวลายดำนะแล้วก็สีเทาแล้วก็ลายสลิดจะเลี้ยงง่าย
อืม
ลายสลิดสีดำแล้วก็สีเทาจะเลี้ยงง่าย
อันนี้มันสบายมาก อันนี้มันยังเดินนะปกตินี่นอนหงายนอนคว่ำจะ
สีขาวอีก สีขาวแบบเดี่ยวๆอ่ะจะเลี้ยงง่ายด้วยเวลาเราบังคับทำอะไรอ่ะเขาจะไม่ก้าวร้าว เนี่ยลายสลิดอ่ะจะน่ารักที่สุด แล้วก็สีขาวสีดำ จะไม่ก้าวร้าว
ใครเห็น
ขี้อ้อน กลับก่อนบอกท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามน้องลายแล้วก็น้องดำที่สวน พร้อมน้องกระจ้อนพละนะคะ พี่ๆกดติดตามน้องลายด้านล่างได้เลยกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเราจะพามาใหม่ค่ะ เนาะ พอแล้วไป มาเล่นเดี๋ยวมาใหม่นะคะ